ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 467 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวถมากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะทาลนะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบท10งดเว้นจากอกุศลกรรมบท10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมาปัฏฐาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในอัครสาวกเบื้องขวาและเบื้องซ้ายกันอยู่ ซึ่งในเรื่องราวของอัครสาวกเบื้องซ้ายนั้น ในกลุ่มของเรานั้นได้ศึกษากันมาน้อย ก็จะอัญเชิญพระสูตรต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับท่านนะคะ ก็จะอัญเชิญพระสูตรแรกก็คือปฐมวรรคในอัฏฐิสูตรในลักษณะสังยุตดังนี้ค่ะ ข้อ 636ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเวฬุวันกลันทกนิวาปสถานเขตพระนครราชคฤห์ก็สมัยนั้นแลท่านพระลักขณะกับท่านพระมหาโมคคัลลานะอยู่บนภูเขาคิชฌกูฏในข้อ637ครั้งนั้นแลเป็นเวลาเช้าท่านพระมหาโมคคัลลานะนุ่งแล้วถือบาตรและจีวรเข้าไปหาท่านพระลักขณะจนถึงที่อยู่ครั้นเข้าไปหาแล้วได้กล่าวชวนท่านพระลักขณะว่า มาไปบิณฑบาตยังพระนครราชคฤห์ด้วยกันเถิดท่านลักขณะท่านพระลักขณะรับคำท่านพระมหาโมคคัลลานะแล้วอย่างนั้นลำดับนั้นแลท่านพระมหาโมคคัลลานะกำลังลงจากภูเขาคิชฌกูฏได้ยิ้มแย้มขึ้นในที่แห่งหนึ่งที่นั้นท่านพระลักขณะได้ถามท่านพระมหาโมคคัลลานะว่าท่านมหาโมคคัลลานะอะไรเล่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้ยิ้มแย้มท่านมหาโมคคัลลานะตอบว่าท่านลักขณะมิใช่เวลาที่จะเฉลยปัญหาข้อนี้ท่านจงถามผมในสำนักพระผู้มีพระภาคเถิดข้อ638ครั้งนั้นแลท่านพระลักขณะกับท่านพระมหาโมคคัลลานะเที่ยวบิณฑบาตในพระนครราชคฤห์กลับจากบิณฑบาตภายหลังภัตตาหารแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับครั้นเข้าไปเฝ้าแล้วถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นท่านพระลักขณะนั่งเรียบร้อยแล้วได้ถามท่านพระมหาโมคคัลลานะว่าท่านมหาโมคคัลลานะเมื่อลงจากภูเขาคิชฌกูฏได้ยิ้มแย้มขึ้นแล้วในที่แห่งหนึ่งดูกระท่านพระมหาโมคคัลลานะอะไรเล่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้ยิ้มแย้มขึ้นข้อ639ท่านพระมหาโมคคัลลานะได้ตอบว่าเมื่อผมลงจากภูเขาคิชฌกูฏได้เห็นโครงกระดูกลอยอยู่ในเวหาสพวกแร้งบ้างกาบ้างนกตะกรุมบ้างต่างก็โผทลาตามเจาะจิก ทิ้งโครงกระดูกนั้นได้ยินว่าโครงกระดูกนั้นส่งเสียงร้องครวญครางผมคิดว่าอัศจรรย์จริงหนอไม่เคยมีมาหนอสัตว์แม้เห็นปานนี้ก็จักมียักษ์แม้เห็นปานนี้ก็จักมีการได้อัตภาพแม้เห็นปานนี้ก็จักมีข้อ640ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าดูกราภิกษุทั้งหลายสาวกทั้งหลายเป็นผู้มีจักษุหนอเป็นผู้มีญาณหนอเพราะว่าแม้สาวกก็จักรู้จักเห็นสัตว์เช่นนี้หรือจักเป็นพยานเมื่อก่อนเราได้เห็นสัตว์ตนนั้นเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้พยากรณ์ไว้หากว่าเราพึงพยากรณ์สัตว์นั้นไซ คนอื่นๆก็จะไม่พึงเชื่อถือเราข้อนั้นพึงเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์เพื่อความทุกข์สิ้นกาลนานแก่ผู้ไม่เชื่อถือเราดูกราภิกษุทั้งหลายสัตว์นี้เป็นคนฆ่าโคอยู่ในพระนครราชคฤห์นี้เองด้วยผลของกรรมนั้นเขาจึงหมกไหมอยู่ในนรกสิ้นปีสิ้นร้อยปีพันปีแสนปีเป็นอันมากด้วยผลของกรรมนั้นแหละยังเหลืออยู่เขาจึงต้องเสวยการได้อัตภาพเห็นปานนี้จบสูตรที่หนึ่งกุศลกรรมย่อมให้ผลเป็นสุขอกุศลกรรมย่อมให้ผลเป็นทุกข์แม้ขณะทำและยังต้องไปเสวยในนรกอีกด้วยนะคะเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายนานาประการตามอำนาจของบาปอกุศลเหล่านั้นค่ะเรานั้นจะพ้นบาปอกุศลเหล่านั้นหรือไม่หากยังไม่ถึงความเป็นพระอริยะนะคะสิ่งที่พึงกระทำนั้นก็คือขนขวายในการศึกษาและปฏิบัติตามคำสอนให้รู้ในอุปทานขันธ์ห้าว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่อัตตาตัวตนของเรารูปก็เป็นแค่รูปธรรมเท่านั้นเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณก็เช่นกันเป็นไปด้วยความเป็นเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณไม่ใช่เราไม่ใช่อัตตาตัวตนของเราหากค่อยๆฝึกฝนทำความเข้าใจในธรรมะเหล่านี้ว่าการหมุนไปอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันไม่ว่าจะเป็นการเห็นได้ยินได้กลิ่นริมรสกระทบสัมผัสและคิดนึกต่างๆนั้นเป็นกระแสแห่งธรรมะไม่มีเรามีอัตตาตัวตนอยู่ที่ไหนเลยสัมมาทิฏฐินั้นจึงเป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนอาศัยปรโตโฆสะน้อมโยนิโสมนสิการเข้ามาอันจะเป็นปัจจัยให้รู้ว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาค่ะการศึกษาพระสัทธรรมเหล่านี้จึงต้องน้อมเข้าสู่ภายในนะคะไม่ใช่ฟังแค่จำน้อมนำมาพูดได้ค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องปกติแต่การฝึกที่จะน้อมละอกุศลกิเลสภายในต่างหากที่จะต้องฝึกให้เกิดขึ้นในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้นค่ะในสูตรที่สองเปสิสูตรเรื่องราวก็จะเป็นอย่างข้างบนนะคะเพียงแต่จะมีข้อมูลแตกต่างกันออกไปดังนี้ข้อ 641 ก็เหมือนเดิมนะคะก็มีการถามว่าท่านเห็นอะไรจึงแย้มท่านพระมหาโมคคัลลานะได้ตอบว่าเมื่อผมลงจากภูเขาคิชฌกูฏได้เห็นชิ้นเนื้อลอยอยู่ในเวหาสพวกแร้งบ้างกาบ้างนกตะกรุมบ้างต่างก็โผทลาตามจิก ทิ้งชิ้นเนื้อนั้นได้ยินว่าชิ้นเนื้อนั้นส่งเสียงร้องครวญคราง และอื่นๆดูกราภิกษุทั้งหลายสัตว์นี้ได้เป็นคนฆ่าโคอยู่ในพระนครราชคฤห์พุทธเจ้าก็ทรงพยากรณ์นะคะว่าเขาคือคนฆ่าโคในอดีตจบสูตรที่2ในสูตรที่3ปิณฑสูตรข้อ642ท่านพระมหาโมคคัลลานะได้ตอบว่าเมื่อผมลงจากภูเขาคิชฌกูฏ ได้เห็นก้อนเนื้อลอยอยู่ในเวหาสแร้งบ้างกาบ้างนกตะกรุมบ้างต่างก็โผทลาตามจิกทิ้งก้อนเนื้อนั้นได้ยินว่าก้อนเนื้อนั้นส่งเสียงร้องครวญครางและอื่นๆนะคะก็ในยะเดียวกัน พระบรมศาสดาจึงตรัสว่าดูกราภิกษุทั้งหลายสัตว์นี้ได้เป็นคนฆ่านกขายอยู่ในพระนครราชคฤห์นี้เองจบสูตรที่3เราจะเห็นว่าเวลาเราขึ้นเขาคิชฌกูฏนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่ปรากฏแก่สายตาของเรานะคะแต่สายตาปัญญาของบุคคลผู้มีตาทิพย์ทั้งหลายนั้นถ้าเหล่านั้นสามารถเห็นได้การที่เราขึ้นไปในที่เหล่านั้นเราก็น้อมมนสิการได้นะคะว่าสิ่งเหล่านี้ก็คงยังมีอยู่และหากเราไม่แทงตลอดในอริยสัจแล้วเราก็มีโอกาสกระทำบาปนานาประการนะคะดังที่เขาเหล่านี้ทำโดยไม่รู้เพราะยึดมั่นในความเป็นอัตตาตัวตนแสวงหาอาหารด้วยอาชีพที่เป็นบาปกรรมนานาประการดังที่กล่าวไปนะคะในข้อ644ท่านพระมหาโมคคัลลานะได้ตอบว่าเมื่อผมลงมาจากภูเขาคิชฌกูฏได้เห็นบุรุษผู้มีขนเป็นดาบลอยอยู่ในเวหาสดาบเหล่านั้นของบุรุษนั้นลอยขึ้นไปขึ้นไปแล้วก็ตกลงที่กายของบุรุษนั้นแหละได้ยินว่าบุรุษนั้นส่งเสียงร้องครวญครางดูกราภิกษุทั้งหลายสัตว์นี้เป็นคนฆ่าสุกรขายอยู่ในพระนครราชคฤห์นี้เองนะคะปาณาติบาตอีกแล้วนะคะ ขนเป็นดาบที่ดูสิคะลอยขึ้นไปสูงเท่าไหร่แล้วก็ตกลงมาใส่เขาเหล่านั้นนะคะด้วยเหตุแห่งการใช้อาวุธฆ่าผู้อื่นค่ะ ข้อ 645 ท่านพระมหาโมคคัลลานะได้ตอบว่าเมื่อผมลงมาจากภูเขาคิชฌกูฏได้เห็นบุรุษมีขนเป็นหอกลอยอยู่ในเวหาสหอกเหล่านั้นของบุรุษนั้นลอยขึ้นไปลอยขึ้นไปแล้วก็ตกลงที่กายของบุรุษนั้นเองได้ยินว่าบุรุษนั้นส่งเสียงร้องครวญครางและอื่นๆพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูกราภิกษุทั้งหลายสัตว์นี้ได้เป็นคนฆ่าเนื้อขายอยู่ในพระนครราชคฤห์นี้เองนะคะคนนี้ฆ่าเนื้อเพราะฉะนั้นส่วนที่ลอยขึ้นไปนั้นเป็นหอก ข้อ646ท่านพระมหาโมคคัลลานะได้ตอบว่าเมื่อผมลงจากภูเขาคิชฌกูฏได้เห็นบุรุษมีขนเป็นลูกธนูลอยอยู่ในเวหาสลูกธนูเหล่านั้นของบุรุษนั้นลอยขึ้นไปลอยขึ้นไปแล้วก็ตกลงที่กายของบุรุษนั้นเองได้ยินว่าบุรุษนั้นส่งเสียงร้องครวญครางและอื่นๆพระผู้มีพระภาคเจ้าก็พยากรณ์ว่าดูกราภิกษุทั้งหลายสัตว์นี้เป็นเพชฌฆาตอยู่ในพระนครราชคฤห์นี้เองหลายท่านเมื่อได้ยินเรื่องนี้แล้วก็คงระลึกถึงเพชฌฆาตเคราแดงใช่ไหมคะก็ฆ่าคนจนมากมายเหลือเกินแต่ท่านนั้นได้สั่งสมบุญมาในอดีตค่ะ จึงได้บุคคลผู้ประณีตมาโปรดนั้นก็คือใครคงจำกันได้ใช่ไหมคะคือพระสารีบุตรนั้นเองซึ่งวันนั้นท่านได้ออกจากสมาบัติแล้วพิจารณาว่าบุคคลใดหนอที่จะโปรดได้ก็เห็นนายตัมพะทาติกะนั้นก็คือนายเคราแดงนั่นเองนะคะซึ่งวันนั้นเป็นวันที่เขาถูกปลดออกจากตำแหน่งเพชฌฆาตค่ะในขณะนั้นพระสารีบุตรเถระออกจากสมาบัติพิจารณาทางเที่ยวภิกษาของตนว่าวันนี้เราควรไปที่ไหนหนอแลเห็นยาคูเจือน้ำนมในเรือนของนายตัมพะทาติกะนั้นก็คือนายเคราแดงคนเดิมนะคะจึงใคร่ครวญว่าบุรุษนั้นจักทำการสงเคราะห์เราหรือหนอแล หรือว่าเขาเห็นเราแล้วจักทำการสงเคราะห์แก่เราก็แลกุลบุตรนี้ครั้นกระทำแล้วจักได้สมบัติใหญ่จึงห่มจีวรถือบาตรแสดงตนยืนอยู่ที่ประตูเรือนของนายตัมพาธาติกะนั้นนั่นแหละ นายเคราแดงนั้นพอแลเห็นพระเถระก็มีจิตเลื่อมใสคิดว่าเรากระทำโจรฆาตกรรมมานานเราฆ่ามนุษย์เสียเป็นอันมากบัดนี้ในเรือนของเราตกแต่งยาคูเจือน้ำนมไว้ และพระเถระก็มายืนอยู่ที่ประตูเรือนของเรา เราถวายไทยธรรมแก่พระผู้เป็นเจ้าเสียในเวลานี้ก็ควรดังนี้แล้วจึงนำยาคูที่วางไว้ข้างหน้าออกไปแล้วเข้าไปหาพระเถระไหว้แล้วนิมนต์ให้นั่งภายในเรือนเกลี่ยยาคูเจือน้ำนมลงในบาตรราดเนยใส่ใหม่แล้วได้ยืนพัดพระเถระอยู่คิดดูสิคะว่าต้องสละกิเลสภายในมากเพียงไรไม่เคยได้กินอย่างนี้มาก่อนยาวนานเหลือเกินและวันนี้ก็ได้ตกแต่งตนเองสะอาดเอี่ยมและวันนี้ก็ไม่ต้องไปทำกิจเป็นเพชฌฆาตแล้ว ยืนพัดพระเถระนะคะอัธยาศัยเพื่อดื่มยาคูเจือน้ำนมได้มีกำลังพระเถระก็รู้ว่าเขาเนี่ยอยากจะกินเพราะเขาไม่เคยได้แล้วสิ้นเวลานานพระเถระรู้อัธยาศัยของนายเขาแดงนั้นจึงพูดกับเขาว่าอุบาสกท่านจงดื่มยาคูของตนเถิดเขาให้พัดในมือแก่ผู้อื่นแล้วดื่มยาคูเองพระเถระพูดกับบุรุษผู้พัดว่าท่านจงไปพัดอุบาสกเถิดเขาอันบุรุษนั้นพัดอยู่ดื่มยาคูเต็มท้องแล้วมายืนพัดพระเถระได้รับบาตรของพระเถระผู้กระทำภัตกิจเสร็จแล้วพระเถระเริ่มอนุโมทนาแก่เขาแล้วเขาไม่อาจกระทำจิตของตนให้ไปตามธรรมเทศนาของพระเถระได้พระเถระสังเกตจึงถามว่าอุบาสกเหตุไรท่านจึงไม่อาจทำจิตให้ไปตามธรรมเทศนาได้นายตัมพะทาธิกะท่านผู้เจริญข้าพเจ้าทำกรรมหยาบช้ามาสิ้นกาลนานมนุษย์เป็นอันมากถูกข้าพเจ้าฆ่าตายข้าพเจ้ามัวระลึกถึงกรรมของตนนั้นอยู่จึงไม่อาจทำจิตให้ไปตามเทศนาของพระผู้เป็นเจ้าได้พระเถระคิดว่าเราจากลวงบุรุษนั้นจึงพูดว่าก็ท่านได้กระทำตามชอบใจตนหรือถูกคนอื่นให้กระทำเล่านายตัมพะทาธิกะท่านผู้เจริญพระราชาให้ข้าพเจ้าทำพระเถระอุบาสกเมื่อเป็นเช่นนั้นอกุศลจะมีแก่ท่านอย่างไรหนออุบาสกเป็นคนธาตุทึบ ถูกพระเถระกล่าวอย่างนั้นมีความสำคัญว่าอกุศลไม่มีแก่เราจึงกล่าวว่าท่านผู้เจริญถ้ากระนั้นขอท่านจงกล่าวธรรมะเถิดอุบาสกนั้นเมื่อพระเถระทำอนุโมทนาอยู่มีจิตอารมณ์เป็นหนึ่งฟังธรรมอยู่ยังขันติเป็นไปโดยอนุโลมแก่อริยสัจภายในแห่งโสดาปัตติมรรคได้บังเกิดแล้วแม้พระเถระทำอนุโมทนาแล้วก็หลีกไป ตกลงท่านเกิดด้วยอะไรคะติเหตุนะคะเพียงแต่ว่าบางเรื่องบางราวนั้นท่านก็มนสิการไม่ถึงก็เลยเข้าใจว่าไม่ได้เป็นบาปกรรมอันเป็นปัจจัยให้จิตของท่านนั้นโน้มน้อมโอนเอนสู่ความเป็นพระอริยะแต่เพราะสั่งสมบุญมานะคะถึงแสนกัปนะคะจึงได้โอกาสอย่างนี้นางยักษินีตนหนึ่งมาแล้วด้วยเพศแห่งแม่โคนมขวิดที่อกอุบาสกผู้ตามส่งพระเถระหน่อยหนึ่งแล้วกลับอยู่ให้ตายแล้วอุบาสกนั้นกระทำกาละแล้วก็บังเกิดในดุสิตบุรีภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมว่าบุรุษฆ่าโจรกระทำกรรมหยาบช้าสิ้น55ปี พ้นจากกรรมนั้นในวันนี้แลถวายภิกษาแก่พระเถระก็ในวันนี้เหมือนกันกระทำกาละก็ในวันนี้นั้นแลเขาบังเกิดที่ไหนหนอแล พระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยถ้อยคำอะไรหนอเมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าด้วยถ้อยคำชื่อนี้จึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายบุรุษนั้นบังเกิดในดุสิตบุรีภิกษุทั้งหลายทูลถามว่าพระเจ้าข้าพระองค์ตรัสอะไร บุรุษนั้นฆ่ามนุษย์เท่านี้สิ้นเวลาเท่านี้แล้วบังเกิดในวิมานดุสิตพระศาสดาตรัสว่าอย่างนั้นภิกษุทั้งหลายบุรุษนั้นได้กัลยาณมิตรผู้ใหญ่เขาฟังธรรมเทศนาของสารีบุตรยังอนุโลมญาณให้บังเกิดแล้วเคลื่อนจากโลกนี้แล้วบังเกิดในวิมานดุสิตดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่าบุรุษผู้ฆ่าโจรในเมืองฟังคำเป็นสุภาษิตแล้วได้อนุโลมขันติไปสู่เทวโลกชั้นไตรทิพย์ย่อมบันเทิงใจภิกษุพระเจ้าข้าธรรมดาอนุโมทนากถามีกำลังบุรุษนั้นกระทำอกุศลกรรมไว้มากเขายังคุณวิเศษให้บังเกิดด้วยเหตุเท่านั้นอย่างไรได้พระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงอย่าถือประมาณแห่งธรรมะที่เราแสดงแล้วว่าน้อยหรือมากเพราะว่าแม้วาจาคำเดียวที่อาศัยประโยชน์ประเสริฐโดยแท้เมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรมะจึงตรัสพระคาถานี้ว่าสหัสมาปิเจวาจาอนัตถปทะสันหิตาเอกังอัฏฐปดังเสโยยังสุตวาอุปสัมมติ หากวาจาแม้ตั้งพันไม่ประกอบด้วยบทที่เป็นประโยชน์ไซ บทที่เป็นประโยชน์บทเดียวซึ่งบุคคลฟังแล้วสงบระงับได้ประเสริฐกว่าแก้อัดนะคะบทว่าสหัสมาปิเป็นคำสำหรับกำหนดอธิบายว่าแม้หากว่าวาจาเขากำหนดด้วยพันอย่างนี้คือ 1,000 2,000 ไซ ก็วาจาเหล่านั้นไม่ประกอบด้วยบทที่เป็นประโยชน์คือประกอบด้วยบททั้งหลายที่ไม่เป็นประโยชน์อันประกาศแต่เรื่องพรรณนาอากาศพรรณนาภูเขาและพรรณนาป่าเป็นต้นไม่แสดงนิพพานมีมากเพียงไรก็เป็นวาจาชั่วนั้นแหละเพียงนั้น เอกังอัฏฐปดังความว่าส่วนบุคคลฟังบทใดที่เป็นประโยชน์แม้บทเดียวเห็นปานนี้ว่านี้กายนี้สติไปในกายวิชาสามเราตามบรรลุแล้วคำสอนของพระพุทธทั้งหลายเรากระทำแล้วย่อมสงบระงับด้วยการสงบระงับกิเลสมีราคะเป็นต้นได้บทนั้นสำเร็จประโยชน์ประกอบด้วยนิพพานคือแสดงขันธ์ธาตุอายตนะอินทรีย์พละโพชฌงค์และสติปัฏฐานแม้บทเดียวยังประเสริฐกว่าโดยแท้ ในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล ก็เสริมในเรื่องของบุรุษผู้ฆ่าโจรมีเคราแดงจบด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในการปัจจุบันหม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ